สวัสดีค่ะคุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้จะพามาลงพื้นที่เป็นพื้นที่นานะคะ วันนี้น้องก็พาดูชาวบ้านเขาวัดที่แบ่งกันนะคะ ก็ให้ความรู้เรื่องที่ดินนิดนึงนะคะ ว่าพี่น้องนะคะ การแบ่งที่ดิน การแบ่งโฉนดนะคะ การ สุพรรณบุรีเนี่ยเขาก็จะมีที่นากันใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหญ่ก็จะมีที่นามีทรัพย์สินนะคะของตัวเอง พ่อแม่นะคะ คนสุพรรณก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้องก็ มา เรียนรู้วิถี การที่จะ เป็นชาวสุพรรณนะคะ ก็คือ ต้นตระกูลนะคะ ก็มีการทำนาทำโรงสี แล้วก็ขายของโชห่วยอะไรอย่างนี้มาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ก็กลับมาจากต่างประเทศก็ไฟแรงนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่เป็นชาวแคนาดานะคะ ที่มาเจอกันที่เมืองไทย แล้วก็มีการคุยกันน้องเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ที่เป็น คล้ายๆ Ambassador ของเมืองไทยที่ชาวต่างประเทศนะคะ เป็น backpacker หรือว่าคนที่เดินทางมาต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะส่ง จดหมายมานะคะว่าจะมาขอพักขอเรียนรู้รู้จักวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างนี้นะคะ น้องก็จะเตรียมทำโรงเรียนที่จะใช้สอนภาษาอังกฤษในพื้นที่นะคะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน แล้วก็สร้างการทำนาที่เป็นเขาเรียกว่าเกษตรนะคะที่สามารถเกษตรพอเพียงหรือว่าโคกหนองนานะคะ แต่ว่าน้องยังไม่ได้โครงการเพิ่งจะมีความคิดริเริ่มว่าช่วงเวลาต่อไปนี้ก็จะ เนื่องจากว่ามันมีสารพิษเยอะนะคะ น้องเลยต้อง ทำ เรียกว่าทำของตัวเองอะค่ะเพื่อที่จะไม่มีสารพิษนะคะ กินอาหารปลอดสารนอกจากดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ น้องก็จะมาสาย healthy ละตอนนี้นะคะ ดูแลร่างกายแล้วก็อยู่กับความเป็นอยู่ของประชาชนชาวบ้านจริง ๆนะคะ นี่ก็มาดูพื้นที่เขานะคะว่า นาประชาชนเขานาน้ำดีข้าวดีก็หมื่นกว่านะคะ ประมาณ11,000 12,000นะคะเราบริเวณคันนานะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีห้างร้านแบบนี้นะคะ มีตปลูกต้นกล้วยนะคะ อันนี้ของจริงเลย ปลูก ต้นกล้วยแล้วก็มีปลีนะคะ ค่ะมีปลีนี่มีรถไถแล้วนี่ค่ะอันนี้เรียกเขาเรียกข้างนานะคะ แล้วคนเราก็มาอยู่กัน พื้นที่นาก็เป็น หลายสิบไร่นะคะ เป็นร้อยไร่หรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ติดถนน แล้วก็จะมีคลองที่เราทำ น้ำของตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นที่ดินของเรา เนาะ มีหัวปีกล้วย มีกล้วย จริงๆนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ คุณภาพของต้นข้าวนะคะ นี่คือเม็ดข้าว อ่ะรวงข้าว นะคะ ก็นี่ หญ้าก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเพื่อนน้องอะไปซื้อที่ดินที่เอลซัลวาดอร์นะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำ ปลูกผลไม้ต่างๆ เขาเรียกว่า fruitarian นะคะ คือเขาไม่กินเนื้อสัตว์ แล้วก็ กินแต่ผลไม้อย่างเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ กล้วยประชาชนเขาก็จะปลูกในนาก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลาบ้างอะไรก็แล้วแต่ ปลูกผักปลูกหญ้ามีชะอมนะคะ ตามไร่นาแบบนี้ อันนี้พามาลงพื้นที่นะคะ ต้นกล้วยก็ ชาวบ้านเขากินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ก็กลับมาสู่ ทฤษฎีศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 นะคะ น้องก็ เป็น ลูกของพ่อนะคะ เดินตามเส้นทางศาสตร์รัชกาลที่ 9 นะคะ ใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงกับ ทำที่ดินของเราที่นาของเราให้มัน มีคุณภาพแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่ต่อไปได้นะคะ ก็กลับมาดูคือน้องอะไปอยู่กรุงเทพนานแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศนานก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ ไหนๆช่วงนี้เป็นฝ่ายค้านก็เลย อ่ะมีความคิดริเริ่มว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ก็มีต้นฝรั่งนะคะ ต้นมะพร้าว มีหนองน้ำที่ไว้เลี้ยงปลา นะคะ พาเดินเลาะดู ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของน้องนะคะ อันนี้เป็นของญาติๆนะคะ นาข้าว ค่ะ ดูไปเรื่อยๆ เพราะวิธีการทำนาน้ำดีมันเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็อยากจะได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่จากเพื่อนที่สุรินทร์นะคะ เพื่อนที่สุรินทร์ถ้าฟังอยู่ เอา เตรียม เม็ดข้าวเปลือกไรซ์เบอร์รี่ไว้ให้น้องด้วย น้องเตรียมที่จะ อันนี้คันนานะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คนที่ทำนาเขาก็มาพักอยู่แถบนี้ มีบ้านอากาศดี นะคะ ชีวิต มีเหลืองๆมันก็ทำนาไม่พร้อมกัน เพราะว่า เนี่ยค่ะ คุณภาพของต้นข้าวดีมาก ค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่สุพรรณบุรีนะคะ ที่นิชากร มาดูพื้นที่นาข้าวแล้วก็จะมาเป็น ชาวนานะคะ แล้วตอนน้องเป็นเด็กนะคะ คุณอุ้มศิริยากรนะคะ เขาทำนานะคะ เขามาซื้อเนื้อที่1ไร่แล้วเขาก็ฉันอยากเป็นชาวนานะคะ ตอนนี้น้องก็มีความรู้สึกว่าน้องเข้าใจความรู้สึกนั้น เพราะว่ามัน challenge แปลว่ามันท้าทายความสามารถว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนมาเราเรียนบริหารเราจะสามารถมาจัดการกับ การทำนาให้มันได้คุณภาพสูงสุดได้ผลประโยชน์ สูงสุดหรือไม่นะคะ นิชากรก็อยากจะ ฉันอยากเป็นชาวนา <laughs> นะคะ ถ้าใครสนใจ อยากเรียนรู้นะคะ อยากมาพักผ่อนอยากมาซื้อที่ดินที่สุพรรณนะคะ ก็ติดต่อน้องได้นะคะ เป็นนายหน้าที่ดินด้วย นะคะ ก็มาทำเป็นโฮมสเตย์หรือว่ามาเป็นโรงแรมก็ที่ดินกำลังพัฒนานะคะ คนก็หนีน้ำมาอยู่สุพรรณกันเยอะ นะคะ ลาไปก่อนค่ะ พาเที่ยว ท้องทุ่งนาไปแล้วนะคะ นิชากร ถ้าใครอยากมาดูงานการทำงาน อยากมีไร่นา อยากมีโฮมสเตย์มีบ้านนะคะ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก อยากปลูกข้าวของตัวเองก็เชิญมาที่สุพรรณเลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ แถวพื้นที่เขาก็จะมีการปลูกยูคาลิปตัสกันนะคะ ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว นะคะ ยูคาลิปตัสเลี้ยงไก่ ต่างๆ มีไก่ก็คือ อันเนี้ยมีสวนมะม่วงด้วยนะคะ พื้นที่ก็หลายไร่ นะคะ มีสวนมะม่วง มีปลูกยูคาลิปตัส มีโตแล้วนะคะ พวกนี้ก็เป็นรายได้ มีต้น กะเพรานะคะ พื้นที่ก็ทำไมต้องสุพรรณบุรี เพราะว่าสุพรรณบุรีมันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แร่ธาตุมีสารอาหารที่มันเหมาะกับการปลูกข้าวค่ะ นี่ต้นมะยมนะคะ ต้นหญ้า ต้นมะพร้าว นะคะ ก็เป็นมาดูที่พักเหมาะสมกับการทำรีสอร์ทมาก ถ้าใครสนใจพื้นที่ตรงนี้ก็บอกได้เลยนะคะ ตรงนั้นก็มีน้ำ มีต้นตะขบนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็น ต้นตะขบก็พาให้ดูแล้วกันตอนเป็นเด็กเนาะ แบบนี้ ดอกตะขบ ลูกตะขบเป็นอย่างนี้นะคะ หาลูกสุกๆไม่ได้ นี่ดอกมัน นะ นี่ก็พื้นที่ ต้นยูคาลิปตัส นะ นี่แหละค่ะ แล้ววันนี้ก็ ค่ะ ลาไปแล้ว ลาอีกรอบหนึ่งก็มาเที่ยวกับนิชากรนะคะ พามาดูสวนน้องไร่นาของน้องนะคะ ญาติพี่น้องของน้องที่ต้นตระกูลที่มีนาทำอยู่สุพรรณก็มีนากันทุกคนเลยนะคะ ใครอยากมาทำนาอยากมาเยี่ยมนิชากรมาแคมปิ้งนะคะ ก็จัดมาได้เลยที่สุพรรณนะคะ สอนภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มาเรียนรู้วิธีการทำนา นิชากรก็จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ มีโคกหนองนา มีบ้านควาย มีสิ่งต่างๆมากมายในสุพรรณบุรีนี้ ถ้าเป็นเรื่องของความรู้ให้การศึกษาก็ติดต่อมาได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับ นิชากรนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ นี่ก็พา มาบ้านคุณลุงนะคะ เรียกพี่ดีกว่า มา เปิด คุยกันนะคะ มีการตัดแบ่งที่ทางที่นากัน ว่า จะ แบ่งยังไง นะคะ ที่ได้เท่าไหร่อะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่า นี่แหละค่ะ ทุกคนก็จะได้ไปทำอาชีพของตัวเอง นะ ก็ บอกแล้วใครได้สาวสุพรรณ ใครได้หนุ่มสุพรรณไปก็จะมีที่ทำกินนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องยารักษาโรคหรือว่าอาหาร เพราะว่าทุกคนน่ะมีที่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวนะคะ มีปลาในน้ำ มันสมชื่อนะคะ อุดมสมบูรณ์ อู่ข้าวอู่น้ำก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ แล้วก็มีสวนมะม่วงนะคะ นี่ก็มีชะอม เนี่ยค่ะ พาเดินไปดูนะคะ ต้นชะอมนะคะข้างหลังน้อง โอ้ยแดดร้อนมีตำลึงนะคะ มีกระถินนะคะ นี่แหละคือชีวิตของชาวสุพรรณสาวสุพรรณเมืองเหนือนิชากรนะคะ มาพบน้องได้ที่นี่มาเจอน้องได้ที่นี่แล้วน้องจะพาทำนาค่ะ พาเที่ยวนะคะ จากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ